ดีครับนี่ก็อยู่ซุ้มทองแท้นะครับ นี่ก็วิธีนะครับ เก็บขี้ช้างนะครับ ช้างผลิตบ่อน้ำมันนะครับ ก็ คนหนึ่งก็จะต้องยืนอยู่ข้างหน้านะครับ เนี่ย ไปช่วยเก็บอะ กว่าจะเก็บเสร็จโอ้โห ต้องระแวงต้องระวัง ทุกอย่างครับ ดูเขาจะมีพฤติกรรมยังไง เราต้องล่อให้มันอยู่ คนเก็บต้องเก็บ ข้างหลังนะครับ คน ยืนล่อก็ต้องยืนอยู่ฝั่งด้านหน้าครับ เพื่อชี้เป้าให้เขา มีการ ดึงดูดนะครับว่า จะต้องทางนี้ทางนี้นะ เข็นรถเข็น นู้นรถเข็นอยู่นู่น รถนี้ก็เดี๋ยวก็จะไปเชียงใหม่ครับวันนี้ เอาช้างไปเปิด เอาช้างขนช้างไปมุกดาหารนะ ไปรอฝั่งโน้นก่อน นี่ครับ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ
สุ่มเสี่ยงครับ
สุ่มเสี่ยง ดูเหงื่อครับ ดูเหงื่อ
ตัวเดียวนะครับ
ตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวนะครับ ก็ขอบคุณ FC ขอบคุณ ไม่ไปนู่นแล้ว ไปทางไหนฮะ โอ้ แล้ว ไปทางนู่นไม่ได้แล้ว ไปไหนฮะ ไปนู่นนะ นี่ครับ ดูท่าทางเขานะครับ ดู เนี่ย ดูท่าทางเขา เร็วนะครับ เห็นแต่อย่างนี้คือเร็วมาก เก็บเลย ขูดออกมาเลย ตรงเสาอะ ตรงเสาอะ โยนไปตรงนู้นนะ เรามองด้านล่างด้วย มองข้างบนด้วยนะครับ เพราะว่าช้างที่ผลิตน้ำมันนะครับ ก็ค่อนข้างอันตรายนะครับ ต้องถีบจักรยานในการรับชม เราเดินไปแบบตัดไปตรงนี้นี่กระโดดมาฟุบเลยนะ นี่เราก็จะตีตูดได้แล้วนะเนี่ย ไม้ที่ขูดนี่เราต้องใช้แบบยาวๆ นะครับ บางคนไม่รู้เนาะ บางคนไม่รู้ เห็นแบบ แบบอย่างเงี้ย นิสัยดีนะ อะไรประมาณเนี้ย ไม่ได้ ไม่ใช่นะครับ ไหลอยู่แต่ว่าไหลแบบนิ่มๆ นะครับ ดูขมับข้างซ้ายนะครับ เกือบ 2 เดือนแล้วครับ ก็เก็บทุกวันนะ บางตัวก็ไม่เก็บก็มีนะครับ ทิ้งไว้จนกว่าจะช้างจะหายตกมันแล้วก็ค่อยเก็บทีเดียว ไอ้นั้นก็น่าจะหนาน่าดูนะ วันนี้ช้างอยู่ป่าหมด ได้ช้างกลับไหมนี่ ได้ช้างกลับมาไหม ผูกที่นู่นเลยบ่ ช้างก็เอาไปผูกที่ป่าหมดนะ เหลือไว้ที่บ้านสาม เอ้ย สามเชือก ต้นไม้ช้างถูจนล้มหมดแล้ว ตายหมดแล้ว นี่ก็ได้ตัดทิ้งแล้ว สองต้น นี่ครับ นี่ก็จะเตรียมจะไปเชียงราย เชียงใหม่ครับ กำลังเช็คอุปกรณ์ เช็ครถ ทำฟงทำไฟนะครับ ตั้งไฟ โชค โชคครับ โชคครับ ครับก่อนเร็ว ครับดีๆ สวยๆ เร็ว ย่อขาสวยๆ เร็ว ย่อขาเร็ว ย่อขาสวยๆ โชคครับ โชคครับ ทางโน้นภูพิงค์นำโชคครับ ไปแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปครับ ก็โอเค สนใจก็เบอร์โทรตามนี้นะครับ 66 นี่ หวานเจี๊ยบ